สวัสดีครับเรามารีวิว ของของเล่น
อ่าได้แล้วครับ อันนี้ของของใครเอ่ย
ของเย
ใครให้ลูก
ป้าฝนฝน
อืมขอบคุณครับป้าฝนฝนหรือยัง
คุณครับ
อ่า แกะเลย
ได้
หาแม่ช่วย อืม ไหน
ผมดีใจ
อ่า นั่งทงซิว่าคืออะไร แกะอ่ะสองมือดึง
ไว้เป็นกองใหญ่ๆ
อืม มันคืออะไรเอ่ย
มันคือ
อืม ดูสิ ไหนมันคืออะไรเอ่ย บอกแม่บ้าง มาแม่ช่วย อืม มันคืออะไรลูก
มันคือรถไถบอส
ไหน ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ชอบไหม
ชอบ